เรามาแม่วันนี้ทำไมมัน
เรื่องเครียดๆเนาะ
รวบรวมข่าวเคลียร์เอาไว้คุณทันวงสมิธแอนด์เชนไหม
ไม่ทัน
เป็นคู่หูดูโอสองคน
ไม่ทันครับ
พี่สมิธคนหนึ่ง
ครับ
พี่เชนคนหนึ่ง
อืม
นะครับวันนี้ล่าสุดนะครับพี่สมิธบัณฑิตเนี่ยนะฮะถูกหามส่งโรงพยาบาลอาการเป็นยังไงเพราะอะไรติดตามเลยครับ นี่เลยนะครับนักอิเล็กโทรนนะครับชื่อดังสมิธบัณฑิตนะครับหนึ่งในคู่หูดูโอสมิธแอนด์เชนเจ้าของเพลงเพราะผูกพันนะครับถูกหามตัวส่งโรงพยาบาลขอโทษครับ ภายหลังจากเจ้าตัวนะครับมีอาการร่างกายซีกซ้ายชาจนไม่สามารถขยับเขยื้อนร่างกายได้เบื้องต้นนะครับแพทย์คาดว่าเส้นเลือดในสมองตีบโดยขณะนี้อยู่ในความดูแลอย่างใกล้ชิดของแพทย์ที่โรงพยาบาลวชิระสามเสนนะครับความคืบหน้าอาการป่วยของพี่สมิธบัณฑิตเนี่ยนะฮะจะเป็นอย่างไรเดี๋ยว True Inside จะอัปเดตให้ทราบกันเรื่อยๆเลยครับ
นะครับงั้นเดี๋ยวเราจะมาอัปเดต